สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน พบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์คนเก่าคนเดิมที่เดิมนะคะทุกคน คลิปนี้ป้าจุ๊บอยากจะพูดเกี่ยวกับฝรั่ง เอาประสบการณ์จากเพื่อนๆของป้าจุ๊บมาเล่าให้ฟังนะคะ อ่า เกี่ยวกับฝรั่ง ที่เขาบินมาหาสาวไทย หา คนที่ป้าจุ๊บรู้จักที่ที่บ้านเกิดเนาะที่กาฬสินธุ์นะคะ ทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าทำแบบนี้เนาะหรือไม่กันก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ คิดกันเอาเองป้าจุ๊บจะเล่าให้ฟังเนาะว่า เหตุการณ์แบบนี้ควรจะทำยังไงเนาะ ควรจะบอกคนในบ้านก่อนหรือว่า อ่า คือเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ที่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรข้างหน้าเนาะเพราะว่าฝรั่งเขาก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงใช่ไหมล่ะ เขาอาจจะชอบก็ได้ไม่ชอบก็ได้กับบ้านเกิดเราเนาะ ในเคสเนี้ยที่ป้าจุ๊บจะเล่านี้ก็คือว่าฝรั่งอ่ะบินมาหาสาว ที่กาฬสินธุ์หาผู้หญิงไทยเราที่กาฬสินธุ์นะคะ ทุกคน แล้วมัน มันเรื่องไม่ควรจะเกิดแต่ว่ามันก็เกิดจนได้ เพราะว่า อ่าสาวอ่ะพาฝรั่ง ไปที่กาฬสินธุ์ แล้วคนในครอบครัวนะคะ ทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบที่ ฝรั่งคิดเนาะฝรั่งเขาอาจจะคิดว่า ฝรั่งอาจ อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยแล้วพอเขามาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วเขารับไม่ได้ ที่รับไม่ได้ก็คือ ญาติพี่น้องของผู้หญิงเนี่ย อ่าเสียงดังโวกโบกเวกโวยวายตื่นแต่เช้ามาก็ ทำ อ่าอะไรอีลงโป้งเป้งเสียงดังนะคะ ทุกคนเช้ามาก็ บางคนอาจจะไปทำงานบางคนอาจจะ ตั้งวงอย่างเงี้ยด้วยนิสัยของคนทางอีสานแล้วเนาะ จะใช้เครื่องดื่มบำรุงกำลังอะเนาะทุกคนรู้ใช่ไหมว่าอะไร บักสองซาว <laughs> นั่นแหละจ้ะ เอาตรงเนี้ย ดื่มให้เขาเห็นอยู่ตลอดเนาะช่วงที่เขาอยู่อยู่ อยู่ที่บ้านที่กาฬสินธุ์น่ะอยู่กับหญิงสาว สาวไทยนะคะ ทุกคนเขาเห็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆเนาะ เขาก็เลย ชวนผู้หญิงเนี่ยออกจากบ้านมาใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่ อีกที่หนึ่งก็ในประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ที่กาฬสินธุ์แล้วนะคะเขาก็บอกผู้หญิงตรงๆว่าเขาไม่ชอบแบบเนี้ย เขาไม่ชอบเสียงดังโวยวายมันไม่เป็นส่วนตัวเขาก็คือเขาไม่ได้อยากจะมาเจอญาติพี่น้องนะทุกคนเขาอยากจะอยู่กับผู้หญิงสองคนนะ อันเนี้ย ไม่รู้หลายคนคิดยังไงเนาะ จริงๆนะส่วนตัวป้าจุ๊บอะคิดว่า ฝรั่งอ่ะเขามีโลกส่วนตัวสูงเนาะเขาต้องการความเป็นส่วนตัวสูงอะ เขามาหาอ่าสาวใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้มาหาญาติพี่น้องใช่ไหม คือมันแรกๆน่ะทุกคนเออถ้าว่าถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยด้วยกันนานแล้วน่ะ แล้วมาทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนในครอบครัวน่ะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นความคิดของป้าจุ๊บเนาะแรกๆใหม่ๆน่ะป้าจุ๊บว่าไม่ควรที่จะพาผู้ชายไปบ้านหรอก อันนี้ส่วนตัวป้าจุ๊บนะเพราะว่า มันปรับตัวเข้าหากันน่ะ มันก็ค่อนข้างยากนะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าคนต่างถิ่นต่างที่อยู่น่ะแล้วมาเจอกันเนี่ย จะให้มา อะไรร่วมกันเนี่ยมันก็ยากนะกินข้าวร่วมกันสารพัดน่ะ มันปรับตัวหากันได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันคนละภาษานะทุกคน อันนี้เอาป้าจุ๊บเอามาเล่าให้ฟังแล้วว่า เออเราเราจะคบกับฝรั่งเราควรจะเตรียมตัวยังไงแบบไหน จะไม่ให้อ่าฝรั่งเขารู้สึก แย่หรือว่าไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็คุยกันก่อนนะทุกคนเนาะ เล่าสู่กันฟังเนาะเล่าเล่าสู่กันฟังเอาไปคิดเอาไป อะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อที่จะไม่ให้ เขาเกิดความเบื่อหน่าย ในตัวเราแล้วก็พี่น้องเราเนาะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะในกรณีที่ว่า สาวไทยอยากจะมีสามีฝรั่ง ฝรั่งบินมาหาแล้วควรจะทำยังไงจะไปที่ไหนก่อน ส่วนตัวของป้าจุ๊บแล้วเนี่ยป้าจุ๊บบอกเลยว่าจะไม่พา ไปเจอครอบครัวก่อนอันดับแรกนะแต่ยังไม่พาไป ต้องเอาแบบมั่นใจชัวร์ๆก่อนแล้วค่อยค่อยพาไป บ้านเกิดไปรู้จักกับคนในครอบครัวหรือว่า พี่น้องเราเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนที่ ที่ เราไม่ควรที่จะพาไปในช่วงแรกที่รู้จักนะ <laughs> แต่ว่าป้าจุ๊บก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันกับป้าจุ๊บไหม คือเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพาไปแนะนำตัวดีกว่าน่าจะดีที่สุดนะ อันนี้เป็นความคิดของป้าจุ๊บนะคะทุกคนแต่สำหรับคนอื่นก็แล้วแต่เนาะ วิธีวิถีแล้วก็วิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาที่สะดวกแล้วก็สบายใจกันนะคะทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ฝรั่งบางคนเขาไม่ชอบ เขาชอบความเป็นส่วนตัวสูงถ้าเราอ่ะอยากจะมีสามีฝรั่งเราก็ต้องแคร์ฝรั่งไว้ก่อนนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน คลิปนี้ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การ support ป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะทุกคนคะคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะ กระดิ่งสีดำนะคะทุกคนคลิปหน้าป้าจุ๊บจะเอาอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็คอยตามต่อไปนะคะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ